เช็คด่วน เปิดเงื่อนไขแจกเงินคนละ สามพัน บาท เริ่มเดือนตุลาคมนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะนายดนุชาพิชยานันท์รองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสสช.นะคะ หรือสภาพัฒน์ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบ หรือว่าสบคนะคะ ก็ได้เห็นชอบหลักการการกระตุ้นการใช้จ่ายรอบใหม่นะคะ เพื่อเป็นการลดค่าครองชีพของประชาชน และให้เกิดการกระจายรายได้ไปยังผู้ค้าหาบเร่แผงลอยในทุกพื้นที่นะคะ เช่น อาหาร เครื่องดื่ม อุปโภคบริโภคเป็นหลักนะคะ โดยจะเน้นไปที่ประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ให้จำนวนแค่ สิบห้า ล้านคนเท่านั้นนะคะ คาดว่าก็จะใช้งบประมาณจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะต้องใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ แล้วก็ซื้อของกับผู้ประกอบการรายย่อยจริงๆนะคะ ไม่เกินคนละ สามพัน บาท และจำกัดวงเงินต่อวันไม่เกิน หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โดยมีเงื่อนไขที่รัฐสนับสนุนให้นั้นไม่เกินร้อยละห้าสิบ จากจำนวนสินค้าที่ซื้อในรอบนั้นๆนะคะ เพื่อให้เกิดการใช้จ่ายกับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยจริงๆ สำหรับมาตรการดังกล่าวนะคะ ก็คาดว่าจะมีเงินหมุนเวียน เก้าหมื่น ล้านบาท โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะไปพิจารณาในรายละเอียดต่อไปนะคะ ซึ่งเงิน สามพัน บาทนี้นะคะ ก็จะเริ่มใช้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ซึ่งก็จะใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังนะคะ ส่วนวันที่ลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาทนั้นนะคะ จะเป็นวันที่เท่าไหร่นั้นนะคะ ถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ